เองเจ๊ก็อยากถูก นะคะตัวเจ๊เองเจ๊ก็อยากถูกนะ ไม่ใช่ว่าเจ๊ไม่อยากถูกเจ๊ก็อยากถูกค่ะ แต่เพียงแค่ว่าเราไม่รู้ว่ามันจะออกเลขอะไรเราก็ให้เป็นเพียงแค่แนวทางไม่ดราม่า นะคะต้องย้ำบ่อยๆว่าไม่ดราม่านะคะ ไม่ดราม่านะคุณแม่ ต้องบอกว่าห้ามดราม่านะคะ หนูจุดของหนูมาปีสองปี3 ปีแล้วนะคะ ปล่อยหนูไปสักคนเถอะแม่เอ้ยอย่าโจมตี <laughs> ปล่อยหนูไปสักคนเถอะแม่ นะปล่อยหนูไปสักคนเถอะนะ อย่าถือสาอะไรหนูเลยนะแม่นะ ปล่อยหนูไปหน่อยเถอะปล่อยหนูไปสักคนเถอะอย่า อะไรกับหนูเลย หนูก็หาเช้ากินค่ำ หาเช้ากินค่ำแม่เอ้ย นะอย่าอะไรกับหนูเลยปล่อยหนูไปเถอะให้หนูจุดหนู อะไรเหอะ นะแม่ แต่หนูมั่นใจนะว่างวดเนี้ย หนูชอบ9มากหนูว่างวดนี้มี9ไม่รู้สิหนูชอบ9อ่ะ และหนูก็ให้ไปนานแล้วด้วย97แต่หนูขอเจาะเพิ่มอีก2ตัวนะไม่รู้ว่าใครเห็นหรือยังแต่ในกลุ่มเห็นหมดแล้วนะ ปล่อยหนูไปเถอะแม่ อย่าถือสาหนูเลย นะแม่นะอย่าถือสาหนูเลยปล่อยหนูไปเถอะ ทำยังกระแม่นอะไรมากมายเลยไม่ได้แม่นอะไรขนาดนั้นเลยแม่อ่ะสวัสดี 16,000 ท่านนะคะใครเข้ามาแล้วยังไงฝากแชร์หน่อยนะคะขอบพระคุณมากค่ะ ปล่อยหนูไปเถอะแม่ หนูให้นานมากแล้วนะคะหนูจะบอกว่าเลขที่หนูให้เนี่ย หนูให้นานมากแล้วนะ จริงๆเอางี้ หนูอยากได้แชร์แม่ใครแชร์ให้ขอลีลาหน่อยเดี๋ยวหนูขอโอนมันนี่ให้กับ พี่คนนี้ก่อนให้เหอะคนนี้พิมพ์เก่งมาก อ่ะเดี๋ยวค่อยๆทยอยโอนนะ หนูมั่นใจมากว่างวดนี้ หนูชอบ9เดี๋ยวโอนตังให้คนนี้ก่อนอมรรัตน์หนูเก่งมากลูกหนูแบบ พี่ต้องยอมเลยมันสิ้นเดือนแล้วไงเราเข้าใจ ต้องช็อตกันบ้าง อ่ะพี่ให้เลยหนูเดี๋ยวพี่โอนเลยลูก พี่สายเปย์นะคะ แต่น้อยกว่าเสียชัดนะไม่ขนาดเสียชัด กสิกรเดี๋ยวพี่เดี๋ยวเจ๊สายเปย์เองลูกผู้ชายไม่เปย์เดี๋ยวเจ๊เดี๋ยวเปย์กันเองลูกเอ้ย995สักครู่นะนี่ไม่ได้ใบหวยนะหมายเลขโอนหมายเลขบัญชีให้เขา อ่ะเจ๊ให้หนูอ่ะเจ๊ให้1,100ลูกอ่ะ ไม่เยอะนะลูกนะเจ๊ก็ช็อตเหมือนกันลูกเอ้ย บอกกูทำไมเจ๊แจกน้อยจะคิดว่าจะให้สักเป็นหมื่นไม่โอ้ฉันก็ช็อตเหมือนกันเธอ อ่ะ เก็บตังค์ไว้ ซื้อหวยพวกนี้มั้งสิ ไปแจกเขาหมดอ่ะแม่โอนแล้วนะลูกนะเจ๊โอนแล้วนะลูก 1,000 บาทนะลูกเอ้ย1,000 บาทตายตกใจคิดว่าโอนผิด 1,000 บาทนะลูกนะโอเคค่ะลูกขา อ่ะ พิมพ์สูตรเลยหนูมั่นใจมากว่างวดนี้มี9ไม่รู้สิมัน9มากอ่ะใครไม่มั่นมั่นนะ ใครไม่มั่นฉันมั่นอ่ะงวดนี้ให้แค่นี้ทุกคนบอก สมาชิกในกลุ่มยังตกใจเลยเจ๊ให้แค่นี้เหรอคะ เจ๊ให้แค่นี้จริงๆเหรออ่ะก็ให้แค่นี้แหละจะให้แค่ไหนละแม่ ให้น้อยก็บ่นให้มากก็บ่น เอาอะไรเนี่ย บอกโอ้ยเจ๊น้อยเกินไปค่ะกลัวไม่เข้าเอ้ย มันจะเข้ามันก็คือเข้า จริงไหมคุณแม่ อ่ะ แคปเลยแม่จ๋า แคปเลยคุณแม่แคปเลยนะ แคปเลยค่ะ ซื้อได้ หนูชอบ9มาก ชอบสุดๆหนูให้แค่3หางแค่เนี้ยอะใครบอกว่าแม่เยอะ หนูให้แค่นี้ของหนูนะหนูไม่ได้มีแปลเพิ่ม ที่อื่นใน TikTok เอาของหนูไปแปลสารพัดใครแคปแล้วกดเลข9เลยหนูให้แค่3ตัว3หางแค่เนี้ย91 95 97แล้วก็3ตัว17 197แค่เนี้ยอ่ะใครแคปแล้วกดเลข9หนูจะได้ให้ไปแคปเลขธูปต่อ หนูให้ตัวเดียวเลยงวดเนี้ยอ่ะจริงๆใครบอกว่าอุ้ยแม่เยอะแม่อะไรอย่างงี้อ่ะฉันก็ไม่รู้จะยังไงแล้วนะ อ่ะกด9ขึ้นมาก่อน นะคะให้แค่นี้แหละจริงๆแม่ ทุกคนตกใจบางคนบอกตกใจค่ะเจ๊ให้น้อยค่ะอ่ะ โอเคหนูให้แค่นี้แหละ กด9ขึ้นมาเลยหนูให้แค่นี้จริงๆ91 95 97ถ้าจะมาคือมาถ้าไม่มาคือไม่มาก็ไม่ได้ซีเรียส นะคะเพราะว่าหนูให้น้อยมากเปอร์เซ็นต์การให้เลขน้อยเปอร์เซ็นต์ที่มันจะเข้ามันก็น้อย นะคะ หนูให้แค่นี้แม่ถ้าใครชอบตามหนูได้แต่ถ้าใครไม่ชอบแม่ผ่านได้เลย นะคะแต่ถ้าเลขมันเป็นสะกิดตาสะกิดใจอยากซื้อตามซื้อได้นะคะหนูไม่ได้ว่าหนูไม่ได้หวงแต่บางคนมองแล้วรู้สึกว่าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรหนูไม่ได้บังคับนะคะหนูให้เป็นเพียงแค่แนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลชอบตามไม่ชอบผ่านนะคะ โอเคนะแม่นะ โอเคนะคะ หนูให้แค่นี้จริงๆมาแล้วก็มีเลขธูปแค่นั้นแหละและเลขธูปหนูพูดเลยนะแม่ เลขธูปหนูพูดเลยนะ หนูให้แบบไหนแม่ไปเล่นแบบนั้นเลย และไม่ต้องมาถามหนูด้วยว่า แปลไหมหนูไม่แปล ถ้าให้หนูแปลเนี่ย100 กว่าตัว เห็นยังไงเล่นแบบนั้นเลย นะคะ เห็นเลขแบบไหนก็คือซื้อแบบนั้นแหละนะคะแม่ไม่ต้องไปมาถามหนูบอกแม่เจ๊แปลให้หน่อยแม่แปลให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยหนูไม่แปล นะคะถ้ามันจะออกมันก็คือออกหนูไม่แปลให้นะ อ่ะ หนูปล่อยนานแล้วนะคะหนูให้นานแล้วนะคะ เจ๊ให้นานแล้วทุกคนอ่ะ ถ้าให้แบบเนี้ยอยากเล่นแบบเนี้ยอ่ะเล่นอยากไปแปลอ่ะไม่เกี่ยวกับเจ๊นะเจ๊ไม่ได้บอกให้ทุกคนไปแปลพอเวลาหวยมันออกมาแล้วอุ้ยแปลไปเยอะแยะเลยไม่เห็นถูกเลยอ่ะ อยากให้เห็นแบบเนี้ยให้เล่นแบบเนี้ยเลยไม่ต้องไปแปล นะคะ แม่แปลให้หน่อยไม่แปล เห็นเลขอะไรก็คือซื้อเลขนั้นเลย นะคะ อ่ะ capture นะ เห็นเลขอะไรพิมพ์เลยค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13เลิศ โอเคค่ะ5 3 8อุ้ยแม่ แม่แปลให้หน่อยสิพักนี่ถ้าให้ฉันแปลนะ อีตำอะไรนะ5กับ2ตัวเดียวกัน3กับ8ตัวเดียวกัน7กับ1ตัวเดียวกัน เธอให้ฉันแปลสิ เนี่ย ไม่ต้องหรอกถ้าแปลเนี่ยเธอ100 กว่าตัว ถูกต้องไหมแม่5 3 7ตีสิแม่5 3 1แม่3กับ8 5 8 7แปลเข้าไปอีก แม่5 3 7 5กับ2ตัวเดียวกัน2 3 7เอาแปลเข้าไปอีกก็คือเล่นไปเลยจบถ้ามันจะออกมันก็คือออกแค่นั้นแหละไม่ต้องไปแปล บางคนนะเจ๊ไม่ได้ว่านะ สมาชิกบางคนเนี่ยเอาเลขเจ๊ไปแปล แล้วมาอวยอ่ะอุ๊ยเจ๊หนูถูกหวยเจ๊หนู6กับ7เอ้ย6กับ9ตัวเดียวกัน ไม่ก็เฉยๆนะเราก็ไม่ได้ happy อะไรอ่ะ เพราะว่าเราให้6อ่ะ มันมาอ่างเงี้ยเสียงหายค่ะเสียงหายเหรอ อ่ะโอเคนะแม่งวดนี้เลขที่หนูชอบเลยก็คือ9 91 95และก็97สำหรับเลขธูป หนูจุดนะคะ537นะคะจบ แค่นี้ จริงๆจบค่ะแม่อ่ะปิดข่าวจบข่าวค่ะ จบข่าวค่ะแม่ จบข่าวค่ะ แยกย้ายค่ะ แยกย้ายค่ะแม่ขา แยกย้ายจ้า โอเคแค่นั้นเลยจริงๆหนูไม่แปลหรอกหนูเหนื่อย มันไปได้หลายทิศหลายทางอ่ะจะให้หนูมาแปลแม่เอ้ย วันนี้ฮานอยมาที่ VP นะ หนูชอบ9หนูบอกเลยงวดนี้หนูชอบ9มาก หนูมั่น9อันตั้งแต่เป็นที่อันเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะอันคืออะไรไม่รู้จ้า อันคืออะไรไม่รู้จ้า วัดที่จับได้535ขอให้มีโชคร่วมกันค่ะโอ้คิดดี แบบนี้คิดดีนะคนพี่นิดหน่อยเขาบอกว่าจับเลขที่